หลักสูตรใหม่เปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างมาเคลียร์จบครบที่คลิปนี้ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับครูพี่เทมนะครับน้องๆครับเดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะมาสรุปครับว่าหลักสูตรใหม่นะที่ใช้ตั้งแต่เด็กหกสี่ของเราเนี่ยเป็นต้นไปครับเปลี่ยนแปลงอะไรมีบทไหนเปลี่ยนหรือบทไหนลดตรงไหนบ้างนะครับวันนี้จะสรุปให้จบภายในคลิปเดียวคลิปนี้เลยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปดูครับทุกคน อันดับแรกบทแรกเลยที่เปลี่ยนก็คือระบบจำนวนจริงครับโดยเขาเนี่ยจะเน้นครับทุกคนเน้นการหารภาคภูนามมากขึ้นทุกคนครับเนาะเน้นอาจจะเป็นหารสังเคราะห์นะครับหรือหารโดยวิธีตั้งหารยาวๆแบบนี้ทุกคนเน้นมากขึ้นโอเคไหมส่วนเรื่องอื่นก็ยังมีเหมือนเดิมโอเคไหมบทที่สองทุกคนครับตรรกศาสตร์ตรรกศาสตร์นี่ตัดตัวบ่งปริมาณสองตัวทิ้งไปแล้วนะครับไม่มีแล้วเหลือแค่ตัวบ่งปริมาณตัวเดียวเท่านั้นทุกคนครับ เรื่องที่สามครับบทที่สามอันนี้ถือว่าตัดค่อนข้างจะเยอะที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องบทเมทริกเนาะตัด minor ทิ้งทุกคนครับตัด cofactor ตัด adjoint และตัดคลาเมอร์พี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ <laughs> เรื่องเมทริกนี่เหลืออะไรไว้ให้เราเรียนบ้างนะครับโอเคไหมตัดเยอะเหลือเกินแต่นะครับเขาจะเพิ่มการหารเดตวิธีใหม่มาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากให้เรามันมันมันการหารเดตวิธีใหม่พี่ลองได้เปิดหนังสือเนาะไอของกระทรวงครับเขาเรียกว่าการกระทำการแบบตามแถวแต่มันก็คือการหาแบบ cofactor นั่นเองทุกคนงั้นพี่ว่าควรจะรู้การหา cofactor เนาะควรรู้อีกสักอันหนึ่งโอเคไหมอาจจะตัดก็ตัด minor ตัด adjoint ตัด Cramer โอเคไหมแต่พี่คิดว่าไอ้ Cramer เนี่ยน้องรู้ไว้บ้างก็ดีนะน้องเนี่ยควรจะรู้การหา cofactor กับไอ้เจ้ากฎของ Cramer ไว้โอเคปะเออหาถ้ารู้ cofactor ก็ต้องรู้ minor ด้วยเนี่ยน้องควรรู้ minor รู้ cofactor รู้รู้ Cramer เพราะความรู้เดิมมันยังใช้อยู่ทุกคนถ้าตัดจริงๆให้น้องตัด adjoint โอเคปะเอออันนี้พี่ในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับควรที่จะรู้ Cramer cofactor แล้วแล้วก็ minor ไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่า Cramer มันสามารถ ช่วยในการหาแก้สมการได้ได้ค่อนข้างจะเร็วกว่างั้นพี่ว่าควรจะรู้ไว้ก็ก็ดีกว่าไม่รู้เนาะโอเคเนาะงั้นถ้าตัดจริงๆก็คือ adjoint ทุกคนไม่ต้องไปจำแล้วว่า adjoint คืออะไรโอเคไหม ทีทุกคนครับบทต่อไปบทที่สี่คือเวกเตอร์ครับตัดโคไซน์ทิ้งนะทุกคนครับตัดโคไซน์ทิศทางทิ้งไปแล้วครับโอเคไหมโคไซน์ทิศทางคือการมีมุมแล้วก็หาทิศทางอะไรแบบนี้ทุกคนตัดทิ้งไปไม่เรียนแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาเพิ่มมาคือเวกเตอร์ศูนย์นะปกติเขาจะไม่นิยามว่ามันตั้งฉากกับเวกเตอร์อะไรเลยแต่นะครับในหลักสูตรใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเวกเตอร์ศูนย์ครับตั้งฉากกับทุกเวกเตอร์แล้วโอเคไหมโอเคเนาะ บทต่อไปทุกคนครับบทที่ห้าคือลำดับและอนุกรมครับลำดับอนุกรมเนี่ยจะเพิ่มลำดับฮาร์โมนิกมาโอเคไหมเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับพี่จะมาคลิปเอ้ยพี่จะมา พี่จะมีคลิปติวเสริมเกี่ยวกับลำดับฮาร์โมนิกให้โอเคไหมแล้วก็ไปแปะใน playlist ในช่องในในช่อง YouTube ใน part ของลำดับอนุกรมเนาะว่าเขาเพิ่มอะไรยังไงบ้างเนาะเพิ่มลำดับฮาร์โมนิกกับดอกเบี้ยโอเคไหมนะครับถ้าพี่พูดลิ้นพันกันก็ขออภัยนะพอดีพี่ไป research ข้อมูลมาแล้วพี่ก็รีบมาอัดคลิปเลยนะบางทีอาจจะยังไม่ได้เตรียมอะไรพร้อมอะไรมากมายเนาะนะครับคือรีบลงเลยรีบอัดเลยนะครับ บทที่หกครับคือสถิติ เรื่องที่ตัดก็คือตัดการหาค่ากลางจากตารางแจกแจงความถี่โอเคไหมแต่ยังมีการหาค่ากลางค่ากลางก็พวกไอ้เจ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะแล้วก็ฐานนิยมยังมีอยู่ยังใช้หาอยู่แต่หากับข้อมูลที่เป็นตัวเลขโดดๆเนาะแต่หาสูตรที่ยาวๆทุกคนสูตรยาวๆที่ใช้กับตารางแจกแจงความถี่ไม่มีแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันตัดตารางแจกแจงความถี่ออกนะก็ยังมีอยู่บ้างครับยังมีพวกความถี่สะสมความถี่สัมพัทธ์ยังมีอยู่เนาะแล้วก็ตัดนี่ครับ เอ็ม ดี นะครับส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยแล้วก็ตัด คิว ดี ทิ้งโอเคไหมแล้วก็เน้นแผนภาพกล่องมากขึ้นครับโอเคไหมส่วนค่า Z ทุกคนครับเขาจะย้ายไปอยู่ในบทที่เขาเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือบทการแจกแจงความน่าจะเป็นนั่นเองโอเคไหมอันที่เจ็ดก็คือเพิ่มบทแจกแจงความน่าจะเป็นแล้วก็ย้ายค่า Z การแจกแจงปกติเนี่ยไปอยู่เป็น part หัวข้อหัวข้อหนึ่งของการแจกแจงความน่าจะเป็นครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีการอ่านค่า Z ด้วยโอเคไหมเดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปการ ไม่ใช่การ <laughs> เดี๋ยวพี่จะเตรียมคลิปนะครับเตรียมทำคลิปการการอ่านค่า Z แบบใหม่แล้วก็บทของการแจกแจงความน่าจะเป็นด้วยขอรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วก็จะทำมาให้น้องอย่างแน่นอนโอเคไหมทั้งใน YouTube และใน Facebook เลยครับแล้วก็นี่ครับบทที่ตัดแน่ๆคือบทนี้ทุกคนครับกำหนดการเชิงเส้นตัดทิ้งครับความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันตัดทิ้งและทฤษฎีจำนวนตัดทิ้งทุกคนครับ ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันบางคนเอาไปจำสลับกับความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันนั่นคือพวกไอ้สมการทำนายทุกคนแค่เช่นซิกมา x อะไรเนี่ยทุกคนซิกมาอะไร มีซิกมา y นะครับเท่ากับ a ซิกมา x อะไรบวก b พวกนี้ทุกคนพวกที่มีสมการทำนายทุกคนอันนั้นตัดทิ้งแล้วก็ทฤษฎีจำนวนพวกฮอลอมอทุกคนครับพวกคอลอนอพวกนี้ตัดทิ้งไม่มีแล้วโอเคปะ นะครับโอเคเนาะอันนี้คือสรุปทั้งหมดเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับสรุปเนื้อหาใหม่หลักสูตรใหม่ของที่มีบังคับใช้ตั้งแต่ เด็กๆปีหกสี่เป็นต้นไปถึงเด็กหกห้า หก หกหกเลยเนาะถ้าสามถ้าถ้าเกิดถามถ้าสามว่า <laughs> ถ้าเกิดถามพี่ว่านะครับมันหลักสูตรเก่าเนี่ยนะครับหรือข้อสอบเก่าๆเนี่ย PAT หนึ่งหรือข้อสอบวิชาสามัญเนี่ยมันมันใช้อ่านใช้ทำได้ไหมพี่ว่าใช้ได้นะใช้ได้อยู่หมดหมดเลยเพราะว่าดูจากเนื้อหาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแล้วไปไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะเต็มที่ ซึ่งเนื้อหาเก่าๆเรื่องเก่าๆยังใช้ได้อยู่ฉะนั้นข้อสอบเก่าพี่ยืนยันว่าใช้ได้อยู่เนาะแค่แค่น้องไปเจอข้อที่เป็นพวกกำหนดการเชิงเส้นหรือความสัมพันธ์เชิงเชิงฟังก์ชันนะครับหรือทฤษฎีจำนวนน้องก็แค่ไม่ทำมันแต่ข้อที่เหลือน้องก็ต้องทำได้เหมือนกันโอเคไหมเพราะว่าคณิตศาสตร์ถ้าน้องไม่ทำไม่ฝึกทำโจทย์จากข้อสอบเก่าๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปฝึกทำจากไหนใช่ไหมเออมันยังมีแนวโดยยึดหลักอันเดิมได้ครับแต่แค่ไปเจอข้อที่เป็นเป็นพวกเนี้ย ทุกเนื้อหาที่มันตัดน้องก็ไม่ต้องทำมันแค่นั้นเองเนาะก็อันเนี้ยถือว่าครบสรุปทุกอย่างครบถ้วนแล้วแหละน่าจะหมดแล้วสำหรับหลักสูตรใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนบ้างเนาะถ้าน้องมีตรงไหนที่สงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับหรือจะทักแชทมาหาพี่ได้เลยโอเคไหมแล้วถ้าถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับทุกคนความรู้ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มเนาะและยิ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรใหม่เนี่ยถ้าน้องแชร์เนี่ยรับรองว่าเพื่อนๆในเฟซหรือเพื่อนๆในใน YouTube หรือในในสื่อโซเชียลเนี่ยมีประโยชน์อย่างแน่นอนโอเคไหมแล้วก็ติดตามพี่ครับได้จากเพจนี้เลยครับทุกคนวอลคณิตมันโคตรง่ายเนาะทั้งใน YouTube และใน Facebook เนาะใน YouTube กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันเนาะสำหรับวันนี้ก็พี่ลาไปแล้วนะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เตรียมตัวในการสอบเนาะในในอย่างแบบมีเต็มประสิทธิภาพเนาะสำหรับน้องๆเด็กหกสี่ส่วนเด็กหกห้า หกหกไว้ก็ดูไว้ครับเพื่อเป็นความรู้เพราะอีกในอีกปีสองปีข้างหน้าน้องก็ต้องสอบเหมือนกันโอเคไหมโอเควันนี้ bye bye ครับขอให้ทุกคนโชคดีในการอ่านหนังสือและเตรียมตัวสอบครับไปแล้วครับ bye bye